เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง
ไม่ใช่แก๊งนักศึกษาหนุ่มหล่อสาวสวยที่ไหนหรอกนะคะ แต่นี่คือเบื้องหลังบรรยากาศการฟิตติ้งละครเรื่องใหม่ของผู้จัดเมย์ปทิดา สิ้นแสงตะวันค่ะ ซึ่งได้ห้านักแสดงนำอูเก้า จีน่า เดนิส แล้วก็น้ำฟ้าส่วนจะเป็นเรื่องราวแบบไหนน่าสนใจยังไง ไปขยี้กันค่ะ
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเพื่อนรักทั้งห้าคน เป็นละครแนว drama ก็มีแบบความแบบ ค้นหาสืบสวน โอ้โหทุกอย่างเข้มข้นมาก ตัวละครห้าห้าคนนี้คือสำคัญเป็นพระเอกนางเอกของเรื่องหมดเลย เอ๊ะทำไมทำไมอะไรยังไง คนนี้เล่นเป็นอะไรคู่ใครอะไรหรอยังไง เอ๊ะ ใครจะรักใคร ใครจะไม่รักใคร ใครจะเอ๊ะได้กับใครอืมก่อนที่เราจะมา fitting นี้เราก็มีการได้มาเวิร์กช็อปกันด้วย น้องเก้ากับน้องอู๋นะคะ น้องทั้งสองคนเนี่ยมีความตั้งใจสามสาวนี้ก็คือฟาด drama กันอย่างเข้มข้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งทุกคนก็ก็เตรียมพร้อมกันอย่างดีค่ะ ลุยเลยเต็มที่คือเดือนกรกฎาคมค่ะ
อ้าวหนูหนูน้องๆนักศึกษามาฝึกงานกันเหรอคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้มีหลายลุคค่ะ มีทั้งลุคธรรมดา ลุคนักศึกษา แล้วก็เป็นลุควัยทำงานกัน
ค่ะในเรื่องนะคะรับบทเป็นอิงดาวค่ะ อิงดาว character ก็จะเป็นคน สดใส เป็นคนเรียบร้อยนิดนึงค่ะ จะเป็นคน support เพื่อนๆ
จีน่านะคะรับบทเป็นปลายฟ้าค่ะ character ก็จะเป็นสาวที่แบบมีความแบบ fierce อะเนาะ มีความเป็นผู้นำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมีความความเก่งเป็นผู้หญิงที่เก่งรอบด้านอะไรอย่างนี้
หนูรับบทเป็นนิชาค่ะ ในเรื่องก็เธอเป็นลูกคุณหนูเธอเป็นหลานคุณนาย รู้สึกดีใจที่ได้เป็นคนรวยแล้ว
ในเรื่องเป็นคนรวย
นี่รวยสุดนะคะรู้ยัง
สวัสดีครับอู๋นะครับ อู๋ก็รับบทเป็นกองทัพครับ กองทัพก็จะเป็นคนสนุกสนานมี energy แล้วก็ เป็นคนที่อยู่ในกลุ่มเพื่อนเนี่ยจะเป็นสีสันของกลุ่ม เป็นคนรูปหล่อวาดรวยด้วยครับ
เก้านะครับรับบทเป็นตะวันครับผมก็เป็นคนที่อบอุ่นนะครับรักรักยุติธรรม เราต้องรับบทเป็นแบบว่าสตาร์ทอัพที่แบบว่าก่อสร้างบริษัทด้วยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อตะกี้เพิ่งเป็นนักศึกษาอยู่เลยค่ะ ตอนนี้เรียนจบแล้ว แต่ว่าการทำงานของสิ้นแสงตะวันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ เราติดตามความเคลื่อนไหวกันได้ทางสีสันบันเทิงค่ะ
เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง